สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ต่อได้ไหม นะครับอันนี้ก็ต้องมีมติครม.ออกมาว่าต่อได้ ไม่จำเป็นว่าต้องเดินทางกลับออกนอกประเทศนะครับ ปัญหาที่จะตามมาก็เช่น พาสปอร์ตหมดอายุในช่วงนี้ทำไง นะครับอันนี้ทางรัฐบาลก็จะมารองรับด้วยการ เจรจากับประเทศต้นทางให้ส่งเจ้าหน้าที่มาทำพาสปอร์ตให้ ตม.ก็ตีวีซ่าให้ก็คือได้อยู่ต่อต่างด้าวไม่ต้องไม่ต้องออกนอกประเทศ ในส่วนของพิสูจน์สัญชาติ กลุ่มพิสูจน์สัญชาติเนี่ยใบอนุญาตมันจะหมดพร้อมกันพอดี นะครับ สามสิบเอ็ดมีนาหกห้า นะพวกนี้ก็ คิดว่า ต่อใบอนุญาตทำงานอีกไม่มีปัญหานะครับก็จะต่อให้อีกสองปี นะครับในส่วนของ แรงงานตามฤดูกาลตามชายแดนแถวอำเภอกาบเชิง อำเภอที่อยู่ตามแนวชายแดนเนี่ยนะฮะ อันนี้ก็ อนุญาตให้ครั้งละสามเดือนนะฮะอนุญาตไปจนถึงสามสิบ สามสิบเอ็ดมีนาหกห้า สามเดือนต่อสามเดือนต่อสามเดือนต่อนะครับอันนี้อันนี้คือรายละเอียดนะครับ สำหรับ แรงงานที่ขึ้นทะเบียนใหม่นะครับเมื่อกี้ก็รายงานท่านรองผู้ว่าไปแล้วล่ะว่านะว่ามียอดประมาณ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหก คนนะครับ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหก คนก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแรงงานกัมพูชานะครับซึ่งอันนี้ก็อาจจะ หลงเหลืออยู่หรืออาจจะเข้ามาก่อน ยี่สิบเก้า ธันวาคม หกสาม นะครับอันนี้มันมันเดินทางเข้าออกสะดวกอยู่แล้วนะครับก็มียอดประมาณนี้นะครับ ในส่วนของ หนึ่งพันสองร้อยเก้า สิบหก คนเนี่ยนะครับก็จะได้รับ เมื่อดำเนินการทุกขั้นตอนแล้วเนี่ยนะครับก็จะได้รับอนุญาตให้อยู่ ในประเทศไทยและทำงานได้จนถึงวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับก็หมดพร้อมกันหมดนะกลุ่มนี้จะหมดพร้อมกันหมด สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อดำเนินการทุกขั้นตอนแล้ว นะเมื่อดำเนินการทุกขั้นตอนแล้ว ในช่วงนี้นะครับ ท่านก็จะต้องไปปริ้น แบบแจ้ง นะครับทั้ง บัญชีรายชื่อ นะ บัญชีรายชื่อในระบบนะฮะที่พอเราคีย์เข้าไปปั๊บเนี่ยมันจะมีบัญชีรายชื่อมีเอกสารออกมาเราจะต้องปริ้นตัวนั้น มาเป็นเอกสารว่าเราได้ดำเนินการถูกต้องแล้วนะครับตามขั้นตอนตาม ตามช่วงระยะเวลานะครับตามช่วงระยะเวลา มีเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบเพราะตอนนี้นี่ก็คือ เจ้าหน้าที่ทั้งทางตมทั้งทางจัดหางานหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงานกรมนก็จะเข้าไป เข้าไปตรวจสอบนะครับเข้าไปตรวจสอบ คนที่ไม่ได้ดำเนินการตามระบบนี้ก็จะมีความผิดตามกฎหมาย ก็คือเข้า ประเทศไทยโดย ไม่รับอนุญาตไม่มีใบอนุญาตทำงาน นะครับนายจ้างก็จะมีโทษ ต่างด้าวก็จะมีโทษนะครับ ส่วนคนที่ได้ดำเนินการแล้วก็เอาหลักฐานตัวเนี้ยมาแสดงกับเจ้าหน้าที่ว่าเราได้ดำเนินการแล้วในส่วนของขั้นตอนต่อไปเราก็จะดำเนินการตามเงื่อนระยะเวลานะครับตามเงื่อนระยะเวลา เมื่อดำเนินการขึ้นทะเบียนทางอิเล็กทรอนิกส์แล้วนี่ก็จะต้องตรวจ โควิด สิบเก้า นะครับ ขึ้นงวดนี้ มีภาระพิเศษคือจะต้องตรวจโควิด สิบเก้า นะครับอันนี้ก็เดี๋ยวทางสาธารณสุขก็จะมาชี้แจงให้ฟัง นะครับ ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ก็ รอถามทางสาธารณสุขนะครับ เออ ก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นมาตรงนี้ จะต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จภายใน สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ตรวจโควิดจะต้องตรวจให้เสร็จภายใน สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เดี๋ยวบางท่านจะว่าก็ขึ้นทะเบียนทางออนไลน์แล้วเอาตัวนี้ยืนยันไปตลอดส่วนเงื่อนไขอื่นไม่ทำเลย อย่างนี้ไม่ได้ไม่ถูกต้องนะครับ เมื่อครบ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เขาก็ไปตรวจอีกว่ามี ผลการตรวจของโควิด สิบเก้า หรือไม่ นะครับ อันนี้เรื่องของการตรวจสุขภาพตรวจโรค โรคโควิดนะครับ เดิมกำหนดไว้ประมาณ สามพัน บาท นะครับต่อคน แต่เห็น คุยกันใหม่เนี่ยประชุม คณะกรรมการใหญ่ที่ส่วนกลางเนี่ย ลดลงมาเหลือ สองพันสามร้อย นะครับ อันนี้เท็จจริงยังไงเดี๋ยวทางเจ้าที่สาธารณสุขคง มา อธิบายให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อตรวจโคโรนาหรือโควิด สิบเก้า แล้วก็จะต้องดำเนินการจัดเก็บอัตลักษณ์บุคคล อันเนี้ยเป็นเป็นตัวพิเศษทางตมจะเป็นคนจัดเก็บอัตลักษณ์บุคคล อาอาจจะเก็บม่านตาเก็บอะไรมั่งที่มันเป็นอัตลักษณ์เราอะนะครับที่ที่เราไม่เหมือนใครอ่ะนะเก็บแล้วเนี่ยมันจะไม่ซ้ำกันนะก็มีวิธีการเก็บ นะครับเหมือน เหมือนแรงงานประมงอะไรที่เขาสแกนม่านตาอะไรเงี้ยนะอันนี้อันนี้ก็จะ อ่าเก็บอัตลักษณ์แล้วก็ แยกบุคคลชัดเจนนะครับแยกบุคคลชัดเจน อันนี้ก็จะต้องจัดเก็บเอกอัตลักษณ์ภายใน สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ อีกขั้นตอนหนึ่งในอันนี้ก็คือในเรื่องของการตรวจโรคต้องห้าม อันนี้ก็หมายถึง การตรวจปกติเมื่อจะขอรับใบอนุญาตทำงานนะครับ ก็จะมีก็จะมีหกโรคนะ โรคเท้าช้างโรคอะไรเนี่ยนะครับ ระยะร้ายแรงอะไรต่างๆ อันนี้ก็ต้องตรวจด้วย นะ เป็นการตรวจปกติอยู่แล้วล่ะ ก่อนที่จะขอรับใบอนุญาตทำงานนะครับ อันนี้ก็จะต้องแต่ตัวนี้ก็สำคัญน้อยลงนะ โควิดสำคัญที่สุด นะครับ ตัวนี้ก็ให้ระยะเวลาไปจนถึงวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะ ต้องเอาผลตรวจมายืนยันด้วยว่าไม่เป็นโรคต้องห้าม นะครับ เมื่อได้ดำเนินการตรวจโควิด สิบเก้า และจัดเก็บอัตลักษณ์แล้วเนี่ย เขาก็ให้ ขอรับใบอนุญาตทำงานได้นะครับ ขอรับใบอนุญาตทำงานได้ ก็ ค่าธรรมเนียม คำขอหนึ่งร้อยบาท แล้วก็ค่าธรรมเนียมใบอนุญาตทำงานสองปีนะครับ อันนี้สองปี หนึ่งพันแปดร้อยบาท คือคือต้องเข้าใจนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นคนละส่วนกันในส่วนของ กระทรวงแรงงาน สำนักงานจัดหางานเนี่ย ก็จะมีรายจ่าย หนึ่งพันเก้าร้อย บาท ก็เหมือนเก็บปกติทั่วๆไปแหละครับ พวกพิสูจน์สัญชาติ พวกเข้ามาแบบ เอ็ม โอ ยู ก็ปีละประมาณเนี่ย หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ พร้อมคำขออีกหนึ่งร้อยบาทก็เป็น หนึ่งพันเก้าร้อย บาท นะครับ และ เมื่อ ตรวจโรคแล้วก็ต้องเอาผลตรวจโรคนะครับ ผลตรวจโรคต้องห้ามมายืนยันภายใน สิบแปด ตุลาคม หกสี่ นะครับ ในช่วงแรกเนี่ยสองโรคจะต้องมีผล ก่อนนะครับ ก็คือในเรื่องของการตรวจโควิด สิบเก้า กับจัดเก็บอัตลักษณ์บุคคลเนี่ยนะครับ ถึงจะไปยื่นขอรับใบอนุญาตทำงานได้ในช่วงแรก แต่ยังไม่จำเป็นที่จะต้องตรวจ โรคต้องห้ามหกโรคอ่ะนะ อันนี้ตรวจทีหลังได้ นะครับ เอาสองส่วนนี้นะครับ เมื่อเขาเปิดให้ลงทะเบียน อขอรับใบอนุญาตทำงานก็ ดำเนินการเข้าสู่ระบบได้ เข้าสู่ระบบได้ก็คือหนึ่ง ต้องตรวจโรคโควิด สิบเก้า ต้อง จัดเก็บอัตลักษณ์บุคคลนะครับ จัดเก็บอัตลักษณ์บุคคล แล้วก็จะต้องมีใบเสร็จที่ ชำระ เนี่ยไอ้พันเก้าร้อยเนี่ยไปชำระที่ไหนเซเว่นนะ เดี๋ยวนี้ท่านไม่ต้องมาที่สำนักงานจัดหางาน ท่านก็ไปเซเว่นเลย นะครับ การเข้าไปเขาก็จะ ตัวบุคคลเลขประจำตัวบุคคลน่ะมันมีตั้งแต่รอบแรกแล้วใช่ไหมครับ ไอ้รอบนี้ก็คือต้องเอาข้อมูลอัตลักษณ์บุคคลข้อมูลโควิด สิบเก้า แล้วก็ค่าธรรมเนียมที่ไปเสียที่เซเว่นน่ะเอาเข้าไปในระบบ ระบบมันก็จะอนุญาต นะครับแล้วก็จะมีเอกสาร เอกสารออกให้ว่าเราถึงทำถึงขั้นตอนนี้แล้ว นะครับทำถึงขั้นตอนนี้แล้วส่วนตรวจโรคต้องห้ามก็สามารถเอาไปเพิ่มภายหลังได้ แต่จริงๆเนี่ย ผลก็จะ ยังไม่ อะไรอ่ะยังไม่ออกมา เป็นตัวใบอนุญาตเนี่ยนะฮะมันต้องรอไอ้ ท่านยื่น ตรวจโรคต้องห้ามเข้าไปเพิ่ม นะภายในวันที่สิบแปดตุลาหกสี่เนี่ยเมื่อท่านยื่นท่านยื่นตัวนี้ก็คือเอกสารครบแล้วปั๊บใบอนุญาตถึงจะออกนะครับใบอนุญาตทำงาน นะครับ แต่มันก็ไม่ ไม่เป็นตัวใบอนุญาตนะครับท่านจะต้องไปที่สำนักทะเบียนภาคอีกรอบหนึ่งเพื่อที่จะทำบัตรสีชมพูนะครับ ทีนี้ในกรณี การขึ้นทะเบียนรอบนี้ มันก็จะมีสองประเภทนะท่านก็คงทราบแล้วล่ะอันนี้ในส่วนของมติครม.ใหม่นะครับ หนึ่งกรณีมีนายจ้างแล้วก็ให้ขึ้นแล้วก็ดำเนินการตามนี้เลย นะครับ สองกรณีไม่มีนายจ้าง นะอันนี้เขาก็ขึ้นไว้ลอยๆอย่างนี้แหละนะครับก็คือมาตรการก็คือผ่อนปลนเยอะที่สุดนะครับไม่เหมือนกับทุกรอบที่ที่ขึ้นทะเบียนมา รอบนี้ ขึ้นเองได้นะตัวแรงงานต่างด้าวนี่ขึ้นเองได้เขาก็จะคีย์ข้อมูลอะไรต่างๆของเขาเข้ามา แล้วก็จะมีใบที่เป็นรายละเอียดข้อมูลบุคคลปริ้นให้เป็นหลักฐานว่าได้เข้ามาสู่ระบบตรงนี้แล้ว นะครับได้เข้ามาสู่ระบบตรงนี้แล้ว นะครับ กรณีไม่มีนายจ้างนะครับเมื่อตรวจโควิด สิบเก้า จัดเก็บอัตลักษณ์บุคคลแล้วให้ดำเนินการจัดทำทะเบียนประวัติ ว่าด้วยการทะเบียนราษฎร์ณศูนย์ทะเบียนภาคภายใน สิบหก มิถุนายน หกสี่ อันนี้ก็จะพิเศษ เพิ่มจากกรณีที่มีนายจ้าง นะครับกรณีที่ มีนายจ้างไม่ยัง ไม่จำเป็นว่าจะต้องไปที่ศูนย์ทะเบียนภาค นะครับ คนไม่มีนายจ้างถึงจะต้องไปดำเนินการที่ศูนย์ทะเบียนภาคเพื่อ ให้ศูนย์ทะเบียนภาค จัดเก็บข้อมูลส่วนบุคคล แล้วก็ปริ้นทรสามสิบแปดทับหนึ่งทับสองอะไรเนี่ยนะครับทับหนึ่งทับสองมาเป็นเอกสารประกอบตัวเราให้ แล้วทีนี้เราก็ไปหานายจ้าง นะครับไปหานายจ้างเพื่อที่จะทำใบอนุญาตทำงาน คือเบ็ดเสร็จแล้วทั้ง มีนายจ้าง และไม่มีนายจ้างนะครับคนที่ยังไม่มีนายจ้างสุดท้ายก็ต้องหานายจ้าง คือตอนนี้กฎหมายหรือทางราชการไทยเนี่ยไม่อนุญาตให้คนต่างด้าวทำงานโดยไม่มีนายจ้าง นะครับทำงานโดยไม่มีนายจ้างก็ค้าขายต่างๆนี่เดี๋ยวเขามาแย่งอาชีพคนไทย นะครับในกรุงเทพนี่ไม่เข็นรถขายน้ำขายผลไม้ขายอะไรเยอะแยะทั้งคนยวนคน เมียนมาอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้เขาห้าม นะครับเดี๋ยวจะมาแย่งพวกเราคือไม่ง้อคนไทยงั้นเถอะไม่ง้อนายจ้าง นะครับไม่ไม่ไม่อนุญาตนะครับเช่นที่ ช่องจอมนี่ก็เหมือนกันตลาดช่องจอมนี่ส่วนใหญ่ก็จะ ไม่ค่อยมีนายจ้างคือเขามา ทำธุรกิจตรงนี้ค้าขายตรงตลาดช่องจอมอย่างเงี้ยนะเขาก็อยากจะเป็นนายจ้างของเขาเองไม่ต้องไม่ต้องหานายจ้างคนไทยนะ แต่กฎหมายก็ยังไม่เปิดให้นะฮะกฎหมายก็ยังไม่เปิดให้ อันนี้ก็คือต้อง เอ่อ ไปในสามส่วนก่อนนะฮะก็คือวันนี้ไม่มีนายจ้างนี่นะก็คือตรวจโควิดจัดเก็บอัตลักษณ์แล้วก็ต้องไปทะเบียนภาคก่อน นะครับทะเบียนภาคก่อน นะครับ เมื่อจัดทำทะเบียน ประวัติส่วนตัวเสร็จแล้วให้ยื่นใบอนุญาตทำงาน ภายในวันที่สิบสามกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะ สองพันห้าร้อย กันยาสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับก็คือมีค่าคำขอร้อยบาทและก็ค่าใบอนุญาตทำงานอีก หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ